ครับ สวัสดีครับ ช่อง lsm เก้าเก้า Sport นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ เมื่อวานนะครับ เชลซีก็สวยงามนะครับ ชนะไป สามหนึ่ง นะครับ อย่างสุดมันนะครับ ปีนี้ก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจุดโทษเยอะมากนะครับ เปิดมาจุดโทษเป็นเกือบสิบลูกครับ ทุกทีมนะฮะ เยอะมากนะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลรายการเล็กๆนะครับ เป็นฟุตบอลลีกครับของอังกฤษนะครับ เรามาเริ่มกันที่สองคู่นี้นะครับ คู่แรกนะครับ นิวคาสเซิลเจอแบล็คเบิร์นนะครับ เวลาแข่งขันตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ราคาต่อรองนิวคาสเซิลต่อครึ่งลูกนะครับ ห้าเกมหลังสุดที่พบกันนะครับ แบล็คเบิร์นเสมอนิวคาสเซิล สองสอง นะครับ นิวคาสเซิลเสมอ หนึ่งหนึ่ง แบล็คเบิร์นชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ นิวคาสเซิลแพ้ ศูนย์หนึ่ง ครับ แบล็คเบิร์นแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สอง นะครับ เป็นแบล็คเบิร์นที่ดูดีกว่านะครับ เกมนี้นะครับลีกคัพรอบสองนะครับ เจ้าถิ่นนิวคาสเซิลที่ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้วหนึ่งนัดนะครับ บุกไปชนะเวสต์แฮมมาได้ ศูนย์สอง อย่างสวยงามนะครับเกมนี้ต้องรอรับการมาเยือนของทีมแบล็คเบิร์นนะครับ กุหลาบไฟนะครับ ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ ที่ลงสนามเดอะแชมเปี้ยนชิพไปแล้วหนึ่งเกมนะครับ บุกไปชนะปอร์ตสมัตได้ สามสอง นะครับ เกมนี้นะครับ ความพร้อมนะครับ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลจะได้มีมาร์ตินบราฟก้านะครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับ รวมทั้งฟาเบซานะครับ และแมททินลองสตาฟนะครับ ที่บาดเจ็บทั้งหมด ส่วนทีมเยือนจะขาดแบลลี่นะครับ ที่บาดเจ็บนะครับ ดูจากผลงานล่าสุดนิวคาสเซิลทำได้ดีพอสมควรนะครับ เกมนี้เชื่อว่านิวคาสเซิลเล่นในบ้านน่าจะเบียดชนะ น่าจะเบียดเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับ สองหนึ่ง สามหนึ่ง นะครับ คู่ที่สองนะครับ คาราบาวครับ เช่นเดียวกันนะครับ ปอร์ตสมัตเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ราคาต่อรองคริสตัลพาเลซมาต่อปปนะครับ การพบกันห้าเกมหลังสุดนะครับ ปอร์ตสมัตแพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์สอง นะครับ คริสตัลพาเลซชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ คริสตัลพาเลซชนะ ห้าสาม นะครับ ปอร์ตสมัตชนะ สองหนึ่ง ปอร์ตสมัตเสมอ สองสอง ครับ เป็นคริสตัลพาเลซดูดีกว่านะครับ เจ้าบ้านปอร์ตสมัตนะครับ ทีมที่เพิ่งร่วงตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไปนะครับ ฤดูกาลนี้ลงแชมเปี้ยนชิพไปแล้วหนึ่ง หนึ่งนัดนะครับ เปิดบ้านชนะแบล็คเบิร์น สามสอง นะครับ ส่วนทีมเยือนคริสตัลพาเลซก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ลงสนามในลีกไปหนึ่งนัดนะครับ เปิดบ้านเฉือนชนะเซาแธมป์ตัน หนึ่งศูนย์ นะครับ ความพร้อมทั้งตัวผู้เล่นนะครับ ทั้งสองทีมนะครับ เจ้าบ้านจะขาดโจชัวคิงนะครับ ที่ที่ได้รับการบาดเจ็บนะครับ ส่วนทีมเยือนจะขาดทั้งคริสตินยองเบนเทเก้นะครับ แกเล่เคฮิล นาธานเฟอร์กูสันนะครับ เจมส์ทอมกินนะครับ แพทริก และคอนเนอร์นะครับ ปอร์ตสมัตดูเป็นรองนะครับ แต่เกมนี้เล่นในบ้านก็คิดว่าไม่ไม่ง่ายเหมือนกันครับ ไม่ง่ายที่คริสตัลพาเลซจะมาชนะได้นะครับ เชื่อว่าปอร์ตสมัตสู้ตายเหมือนกันนะครับ ราคาเปิดมาที่คริสตัลพาเลซต่อปอปอนะครับ แล้วก็ราคาสองราคาสองก็มีราคาเสมอนะครับ ให้ไปใส่ราคาคริสตัลพาเลซเสมอไว้นะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสเสมอและคริสตัลพาเลซชนะได้ด้วยนะครับ มีโอกาสที่ชนะได้พอสมควรนะครับ คู่นี้ก็ ใส่คริสตัลพาเลซราคาเสมอไว้นะครับ ก็วันนี้ฟุตบอลลีกครับ หรือคาราบาวครับนะครับสองคู่ที่ผมให้ไว้นะครับ ต่อนิวคาสเซิลในบ้านนะครับ แล้วก็ราคาเสมอคริสตัลพาเลซนะครับ ยังไงก็วันนี้ฝากแนะนำนะครับ เว็บดีๆนะครับ lsm Go นะครับ บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฝากถอนภายในหนึ่งนาที แอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เรามีฟุตบอลให้ สาม ราคานะครับ แทงทั้งครึ่งแรกก็ได้ ครึ่งหลังก็ได้ ไลฟ์สดเตะมุมทำแทงเล่นได้หมดนะครับ คิดเงินไวนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านวันนี้เฮงๆรวยๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ